ลอยแล้ว โอ้โหปลาพกปลากระพงเมื่อวะเนี่ย ใช่ป่ะ ไปสุกไปสุกไปสุก ไม่ได้เตรียมสวิงยังซูมทุ่นไม่เสร็จเลยอ่ะ ผมมาช่วยประชาประชาสัมพันธ์นะก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรคือไม่ได้จ้างผมอะถ้าไม่ใช่บ่อเหมาโดยตรงนะนะครับเป็นธรรมชาติเลี้ยงตามธรรมชาติแล้วมาเปิดเหมาตกหรือธรรมชาติเลยหรือยังไงก็ตามที่เกี่ยวกับธรรมชาตินะครับผมก็จะ ช่วยประชาสัมพันธ์อยากให้มีหมายแบบนี้เยอะๆโอเคใช้ได้นะแต่สองร้อยนี่ตัดสินใจเองนะ ผมไม่เกี่ยวนะครับ อ่านี่ อีสกไซส์ไว้นะครับ คุณดัก วันนี้ผมมีหมายที่ คนแนะนำเข้ามานะครับว่าเขาจะเปิดตกประมาณเจ็ดไร่ แต่ผมไม่ได้ไม่ได้ถามอะไรมากว่าเป็นยังไงบ้างผมมาถึงที่นี่ตอนนี้หกโมงเช้านะหกโมงนิดๆเพื่อมาดูว่าเป็นยังไงแล้วมีใครถามไหมผมก็เลยได้สอบถามว่าที่นี่เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวผมจะกลับไปที่ลาดหลุมแก้วนะครับไปกินข้าวไปอะไรก่อนแล้วก็มาสายๆสักประมาณ เก้าโมงสิบโมงอ่ะค่อยมาวันนี้นะครับเราก็มาทักทาย มีหมายอ่อยไว้ด้วยนะแต่ผมจะไม่ตกเพราะอะไรเดี๋ยวว่ากันนะครับ จะมีหมายหมายอ่อยอยู่ทางโน้นนะครับแต่เราไม่ตกนะครับเดี๋ยวเราจะไปตกทางโน้นนะครับฝั่งโน้นนะครับฝั่งโน้น อันนี้เดินทางออกนะครับไปกินข้าวก่อน หมายวันนี้คือหมายเจ็ดไร่นะครับที่บางเลนก็คือ หลายคนน่าจะรู้จัก บ่อลุงพลน่ะพี่พลน่ะนะครับผมเรียกเขาพี่เพราะอายุเขาไม่ได้เยอะมากนะ เขาจะเป็นคนแบบหาหมายตามตามแถวแถวบางเลนนี่แหละนะครับไม่ว่าจะหมายแปดร้อยไร่สองร้อยไร่หรืออะไรก็ตามพวกเนี้ย ซึ่งแกก็บอกผมทุกหมายนะ แล้วผมไปตกเนี่ยแกก็จะไม่เก็บตังค์แหละแต่ผมก็อ่ะ ไปบ้างไม่ไปบ้างนะครับผมจะแล้วแต่หมาย ถ้าผมก็ต้องดูว่าเป็นหมายธรรมชาติที่ตรงกับ character ผมไหมไงอะไรประมาณเนี้ยนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็คือหมายธรรมชาติ แต่วันนี้ที่ไปเนี่ยนะครับก็จะไม่จะไม่ใช่ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นแบบกึ่งๆนะครับซึ่งเป็นเป็นบ่อขนาดไม่ใหญ่มากเจ็ดไร่นะครับเอ่อเป็นของ เป็นของส่วนตัวของใครสักคนหนึ่งแหละนะครับแล้วก็มีคนมาเหมาเคยเลี้ยงแล้วปลาเคยน็อกน้ำอะไรประมาณเนี้ยจนมาถึงตอนนี้เนี่ยพี่พลเขาไปเหมาต่อเพื่อเปิดตก วัตถุประสงค์ก็คือว่าเขาจะ เอ่อเปิดเหมาให้ตก ไปปลาที่มันค้างบ่อต่างๆอ่ะซึ่งก็ไม่ได้เลี้ยงมานานแล้วนะครับผมก็เรียกว่ากึ่งธรรมชาติแล้วกัน เอ่อเปิดตกให้หมดแล้วเขาจะปล่อยพันธุ์ปลาอื่นๆเข้าไปอะไรประมาณเนี้ยนะครับอ่ะ
นี่นะครับมาก็จะเจอบ้านหลังนี้นะ
ไม่เป็นไรหรอกเอาเป็นว่า
ก็ด้านข้างจะเป็น
ตอนเช้าผมไปสอบถามมาแล้วว่าเป็นอะไรยังไงบ้าง
บ่อนะครับเจ็ดไร่ โอเค
ไปถึงเดี๋ยวผมคุยให้ฟังว่าตรงไหนนั่งยังไงนะครับคือพี่พลแกอ่อยไว้ให้ผมแล้วแหละส่งมาด้วยว่าอ่อยตรงไหนแต่ผมจะบอกพี่พลว่าผมไม่ไปตกที่จุดที่อ่อยนะนะครับผมจะตกจุดที่ไม่อ่อย เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาจะไม่ตกเขาจะไม่ได้ตกจุดอ่อยนะครับอ่ะ ไม่ได้ปลาค่อยว่ากันนะไปไปดูว่าอ่อยไว้ผมตรงไหนแล้วผมจะนั่งตรงไหนนะครับไปโอเคนะครับตอนนี้เรามาถึงที่บ่อแล้วนะบ่อก็คือขนาดแบบ ประมาณสามเหลี่ยมฝั่งที่อยู่เนี่ย ก็จะกว้างนะครับแล้วก็แคบลงไปทางโน้น ปกติเราจะบอกว่า หมายที่ยาวๆเนี่ยเราจะเลือกนั่งตรงกลางใช่ไหม ซึ่งจริงๆก็ควรจะนั่งตรงกลางนะแต่อย่างที่บอกอะว่าหมายที่มันไม่ใหญ่มากเนี่ย ถ้าเราเลือกได้นะครับก็จะเป็นหมายหัวบ่อแล้วก็ท้ายบ่อ ซึ่งผมสอบถามลุงที่แกอยู่ตรงนี้แหละ ท้ายบ่อทางโน้นอ่ะจุดที่พี่พลแกอ่อยไว้ให้ผมนะ จะไม่ลึกนะครับประมาณเมตรหนึ่ง แต่ตรงเนี้ยนะครับตรงนี้ จุดที่มันกว้างเนี่ยนะครับจะติดคลองฝั่งโน้นนะ จุดนี้จะจะค่อนข้างลึกนะครับจะค่อนข้างลึกประมาณสองเมตร เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลงตรงนี้นะนะครับแกน่าจะโทรมาละเดี๋ยวรับสาย ฮัลโหลครับ พี่พลผมมาตกแล้วนะ กำลังมาถึงมาถึง พี่พลจะเปิดตกวันไหนนะเดี๋ยวผมจะได้บอก วันอาทิตย์นี้คนละเท่าไหร่ เราสองร้อยแล้วเปิดอาทิตย์จันทร์อังคารไปอย่างงี้ใช่ไหม อ๋อที่อย่างเดียวนะก็เดี๋ยวยังไงผมลงเบอร์พี่พลไว้ให้เขาแล้วกันเดี๋ยวถ้าตกได้คลิปแล้ว เออผมเห็นแล้วพี่แต่ว่าตรงนั้นมันตื้นเดี๋ยวผมจะตกตรงนี้ ข้างหลังก่อน โอเคพี่ครับครับ เออไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูตรงนี้ก่อนผมดูตรงนี้โอเคครับครับ นี่วางแล้ว นะ เดี๋ยวเราตกตรงนี้นะครับแกบอกแล้วแกอ่อยทางโน้นแต่ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเรามากันเยอะๆหรือคนส่วนใหญ่ที่มาไม่ค่อยจะได้หมายอ่อยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกหมายที่ คิดว่าดีที่สุด จะนั่งแถวนี้แหละ ตรงกลางเลยเนี่ยปลาขึ้นนะปึ้ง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 แต่ว่าดูปลาไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ อ่ะเตรียมอุปกรณ์ ลุยเลยครับ เรามองเห็นตรงนั้นไหม ที่เป็นเกาะเหมือนเป็นเกาะนะครับเมื่อกี้ไปดูแล้วน่าตกเหมือนกันนะ ตรงนี้นะครับ เข้าไปนั่งได้เลยนะตรงแหลมๆอ่ะใครมาก็นั่งตรงนั้นน่าจะดีแต่ผมจะเอาตรงนี้แหละคือผมใกล้รถไง ไม่อยากแบกของไกลแค่นี้พอ โอเคนะครับจากที่วัดระดับน้ำนะแล้วก็เอาเหยื่อไปเนี่ย ไม่ลึกนะครับ เมตร เมตรหนึ่งอะ ที่ลูกแกบอกสองเมตรผมว่าน่าจะอยู่กลางๆหน่อยอาจจะอยู่ตรงช่วง เกาะยื่นออกไปทางนู้นนะ ก็ไม่เป็นไรนะเราตกตรงนี้ก่อน ก็หมายแบบนี้ก็ ถ้าเกิด ไม่ได้ไงก็ว่ากันทีนึงย้ายไม่ย้ายนะแต่ถ้ามีผลประกอบการสักนิดหน่อยก็ผมว่าโอเคแล้วแหละ อย่าไปซีเรียสนะเดี๋ยวลองดูก่อน ที่เราจะตกน่าจะประมาณนี้เดี๋ยวปรับประมาณหน่อยนึงตั้งประมาณนี้แหละนะครับตกก็ประมาณใกล้เคียงกันนี่แหละ โอเคเริ่มตกนะครับ สิบโมงสามสิบสามนาที โอเค วุ่นมากวุ่นมากนะตกเลย ตกเลยนะครับ หมายที่หนึ่ง ทุนก่อนนะครับหาทุนก่อน โอเคเจอแล้ว อันนี้ทุนไม้ที่หนึ่งนะครับโอ้ยมีอาการเลยครับมีอาการเลยมีอาการเลย โอ้ยตึ๊กเลย อ่ะโอเคไม้แรกมีอาการ มาแล้ว ไม้ที่สองนะครับไม้ที่สอง ไม้ที่สอง มีอาการอ่ะมันต้องจะมีอาการแหละ นะ นี่นี่ แต่ไม่รู้ปลาอะไรนะครับอ่าไม่เป็นไรดูก่อนเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้แป๊บเดียวรู้เดี๋ยวเราตัวกัน อาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับผมก็จะยังไม่ไปละ นี่ ไปสอง หมายที่สาม ก็มีอาการทุกไม้เลยนะ ลงปุ๊บมีอาการเลย เดี๋ยวขอดูในกล้องก่อนนะครับแป๊บหนึ่งให้มันเข้า ได้เฟรมก่อนอะ ไปละ ตัวแรก ตัวแรกมาแล้วครับปลานิล ลูกปลานิลนะลูกปลานิลลูกปลานิล ก็ไซส์ครับ เฮ้ย เฮ้ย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 ลูกกระชักลูกกระ นี่ ลอยแล้ว โอ้โหปลาปลากระพงเมื่อวันเนี้ย ใช่ป่ะ ไปลอยแล้ว กระพงเมื่อวันเนี้ย ใช่ป่ะ นี่ ลอยแล้ว โอ้โหปลาปลากระพงเมื่อวันเนี้ย ใช่ป่ะ ไปสุกไปสุกไปสุก ไม่ได้เตรียมสวิงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ปลานิลไซส์ใหญ่ปลานิลไซส์ใหญ่ ไปสุกครับไปสุกไปสุกผมไม่เตรียมสวิงด้วยเดี๋ยวรอให้มันแรงก่อนนะ เอาบินเลย อ่า นี่ อีสกไซส์ไว้นะครับ ประมาณ ผมว่าประมาณเจ็ดแปดขีดอะ นี่ เจ้า ไม่รู้ว่าเป็นปลาเก่าหรือว่าปลาเพิ่งปล่อยนะ แต่แกบอกว่าปล่อยกระพง ห้าสิบตัวเพื่อมาไล่กัดลูกลูกปลานะครับ แต่ไม่เป็นไร อ่ะ มาแล้ว เสร็จนะ ได้แล้วนะจริงๆเอาละ โอ้ถอนสวยด้วย จะมาถอน โอเค ต้องรีบซูมนะครับอ๋อลงไปปุ๊บกินเลยอ่ะ ดู ปลานิลไซส์ดี นี่นะครับ อ่ะไซส์ดีขึ้นเลยนะ อ๋อไม่ช่าง เนี่ยยังซูมทุ่นไม่เสร็จเลยอ่ะ อืม เห็นทุ่นหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยน่าจะไม่เห็นทุ่นแน่เลย อ่ะไม่เป็นไรนะครับได้ปลาแล้ว เห็นทุ่นละเห็นทุ่นละ อุ้ยดึงไปเลย <laughs> รีบซูม ต้องรีบซูมแล้วต้องรีบซูมแล้วเดี๋ยวไม่ได้ซูม อ่า เฮ้ยไปเดี๋ยววะ ไม่เห็นเลย เอายังเอายังเอายัง เอายัง <laughs> ดีอ่ะโอ้ย <laughs> อุ้ยอุ้ย เกือบหลุดมือโอ้โหตัวนี้แดงเลย แจ๋ว โอ้ตัวนี้สวย โอเค ตัวนี้แดงมาเลยโอ้โหตัวนี้ต้องถ่ายรูปนะครับตัวนี้ต้องถ่ายรูปนะครับ เจ็ดขีด นี่ ที่ตกมาดีที่สุดแล้ว ผมคิดว่าตกไปเรื่อยปลามันก็ได้เยอะอยู่นะครับอ่ะก็ตัดสินใจเองนะว่าสองร้อยบาทนะครับวันอาทิตย์ใครจะมาก็มานะเป็นกึ่งธรรมชาตินะครับไม่ได้เป็น บ่อเหมาแบบซื้อมาปล่อยนะนี่ปล่อยตั้งแต่เล็กนะตั้งแต่เล็กอะ อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเขาต้องการที่จะ ระบาย ประมาณว่าล้างบ่อแล้วก็ปล่อยพันธุ์ปลาใหม่นะ โอเคนะครับใช้ได้นะแต่สองร้อยนี่ตัดสินใจเองนะ ผมไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> เบอร์นะก็คือตกมาจริงๆอะครึ่งชั่วโมงอีกนะ เอาไป ครึ่งชั่วโมง นินใหญ่ตัวหนึ่งอีสกใหญ่ตัวหนึ่งที่เหลือนินเล็กนะครับ โอ้โหแรงดีโอ้โหแรงดีสองตัว สองตัวสองตัว มากินแบบนี้ โอเค ตัวใหญ่ ตอนนี้นะครับตอนเที่ยงนะครับ คือผมอ่ะไม่ได้ถ่ายแล้ว เพราะว่ามันถ่ายทุ่นยากแล้วก็ คิดว่าจะเลิกแล้วไงโอ้โหตกตกไปแบบ สนุกมาก คือเหมือนมาให้อาหารปลา นี่นะครับ ไม่รู้ถึงสามนี่ไม่รู้ถึงสามสิบบวกหรือยังนะครับ ไม่เป็นไรก็คือผมจะเก็บละก็เลยถ่ายนิดหน่อยให้ดูว่า ก่อนหน้านี้ตกมาแบบนี้แหละนะครับ มันก็ช่าง ไม่ได้ตั้ง test บอร์ดนะครับ แต่ปลาเอาจริงนะ โอ้ยตัวใหญ่เนี่ย อย่าแล้วอย่าเนี่ย พังหมดแล้ว โอเคนะครับ พอละพอละ ก็โอเคนะครับ ก็ส่วนตัวผม รู้สึกว่าสองร้อย ถือว่าคุ้มกับเวลาที่ผ่านมาเนี่ย สิบโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งนะครับเนี่ย นะครับ ได้เท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ว่าผมว่าคุ้มคือทุกไม้ที่โยนเข้าไปอ่ะไม่ต้องลุ้นทุ่นเลยแค่ต้องเดาว่ามันกินหรือเปล่าทุ่นตัวนั้นอ่ะเพราะว่ามันตั้งไม่ได้นะครับ ตั้งเอียง จมถอนอยู่อย่างนั้นอ่ะทั้งวัน ไม่ต้องอ่านทุ่นเยอะมาที่นี่ใช้ความรู้สึกถ้ามานะเอาเป็นว่าตัดสินใจกันเอาเองนะครับ หนักคุณดักอยู่ อ่ะ ไปสิสามสิบบวกแน่นอน แต่ว่าไม่เอามานับละเดี๋ยวกลับไปบ้านให้นับทีนึงถึงนู่น โอเคนะครับ ก็ ผมมาช่วยประชาประชาสัมพันธ์นะก็ไม่ได้มี ค่าใช้จ่ายอะไรคือไม่ได้จ้างผมอะผมก็คือใครที่ติดต่อมาแบบเนี้ยผมไปหมดถ้าไม่ใช่บ่อเหมาโดยตรงนะนะครับเป็นธรรมชาติเลี้ยงตามธรรมชาติแล้วมาเปิดเหมาตกหรือธรรมชาติเลยหรือยังไงก็ตามที่เกี่ยวกับธรรมชาตินะครับผมก็จะช่วยประชาสัมพันธ์อยากให้มีหมายแบบนี้เยอะๆอ่ะโอเค สองร้อยบาท ก็ลองดูไซส์ปลานะครับก็ได้สามสิบบวกโดยส่วนใหญ่ก็เป็นก็มีไซส์กันทั้งนั้นนะ ครับก็ได้ปลาอีสก มาตัวหนึ่ง เจ็ดแปดขีดนะ ที่เหลือเป็นปลานิลหมดนะครับส่วนปลานิลไซส์ดีๆเดี๋ยวไม่ดูนะ เอา โอเค อันนี้ก็ไซส์นี้ก็ได้อยู่ประมาณกี่ตัวเนี่ย ก็ได้หลายตัวอยู่นะไซส์ดีนะ ประมาณเจ็ดขีดนะ ใหญ่ก็มีอ่ะ นี่
ไซโลก็เยอะนะ
ครับ
ปล่อยไซโลไว้สองน้ำเรือน่ะ
ก็ได้ เนี่ยไซส์ อืม พวกนี้มันโตเองเหรอพี่หรือว่าไงเนี่ย
อ่าก็เราเลี้ยงนมปังมั่งอะไรมั่ง
มีเลี้ยงบ้างเนาะ
ใช่
โอเค เอาประมาณนี้แหละตัวนี้น่าจะใหญ่สุด โอเค ตรงนี้ตรงนี้อ่ะ
อ่าโอเคครับสวัสดีครับ
ก็มาไม่มาไงโทรหาพี่พลนะ เดี๋ยวผมจะใส่เบอร์ลงไว้
ครับ
ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ
ครับ
ไม่เกี่ยวกับผมนะนี่แกไม่ได้จ้างนะนี่ผมได้เท่าไหร่คือค่าจ้างนะครับ
ครับ <laughs> ครับใครว่างมาครับผมใครว่างมานะอ่ามาตกปลานะครับ
<laughs> อ่า ตอนแกชอบหาหมายผมชอบนะหมายดีๆแบบนี้นะครับโอเคยังไงฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยพี่สวัสดีครับขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก
ครับ ครับผมครับครับสวัสดีครับ ครับ
เงาวับเลยทีนี้ น่าจะสามสิบบวกมีอยู่นะครับสามสิบบวกนี่ โอเค